พ่อเมืองเพชรได้มอบป้ายเปิดศูนย์ช่วยเหลือ แปด อำเภอในโครงการจะไม่มีผู้ถูกทอดทิ้งในแผ่นดินเพชรบุรีค่ะ เมื่อช่วงบ่ายวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พร้อมด้วยนายมาโนช คงรัตนชาติ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อาสาสมัคร พมอ สภาเด็กและเยาวชน ได้ร่วมโครงการไม่มีผู้ถูกทอดทิ้งในแผ่นดินเพชรบุรี ณ โรงแรมรองบีช อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ตามนโยบายกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อน และภารกิจของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในระดับพื้นที่ ในการแก้ไขปัญหาความยากจน การสร้างอาชีพให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง การช่วยเหลือฟื้นฟูหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างเป็นรูปธรรม ครอบคลุมในทุกมิติ เพื่อให้สามารถพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จึงได้จัดทำโครงการไม่มีผู้ถูกทอดทิ้งในแผ่นดินเพชรบุรี เพื่อจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมให้ครบทุกตำบลในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี เพื่อใช้เป็นกลไกดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบาง รายครัวเรือนในระดับตำบล ให้การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางได้แก่เด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการ ผู้ด้อยโอกาสและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ให้ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟู ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านการพัฒนาคนและสังคม ให้มีคุณภาพเต็มศักยภาพ มีภูมิคุ้มกันต่อการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้มอบป้ายเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมในระดับตำบล ให้แก่ตัวแทนในแต่ละตำบล เพื่อเป็นการเปิดศูนย์ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในระดับตำบลรวม แปด อำเภอของจังหวัดเพชรบุรี ได้แก่เทศบาลเมือง สอง แห่ง เทศบาลตำบล สิบสาม แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบลรวม หกสิบเก้า แห่ง เพื่อนำไปติดตามตำบลต่างๆในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี พร้อมเปิดศูนย์ช่วยเหลือแก่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีต่อไป